สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ได้แล้วสด ฮัลโหล test 1 2 3สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2563 นะ แรม 1 ค่ำเดือน 1 ปีชวดนะครับ ตามปฏิทินโหร วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา <coughs> นะครับ ใกล้แล้วนะ ดูชะตาในวันนี้ นะครับ ก็เป็นสิ้นเดือนแล้ว อีก1วัน เป็นวันที่สำคัญ นะของพวกเราทุกคน คนไทยที่รอคอย นะ จะได้เป็นอภิมหาเศรษฐีคนใหม่นะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกๆคนเลย นะครับเพราะฉะนั้นเลขนำโชคเลขโชคลาภของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ได้ทำให้ไปแล้ว คุณก็ไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีลิงก์ขึ้นไว้ให้นะ แต่แปลกนะมีสมาชิกแฟนคลับหลายคนนะ แจ้งข่าวสารมาหาอาจารย์นะ เขาบอก อะไรนะ เจ้ามือหลายที่นะ เลขนำโชคของอาจารย์เนี่ยนะอั้น จะโอ้โหจะอั้นอะไรจะขนาดนั้นนะอั้นทุกงวดเลยนะอั้นอะไรกันนักกันหนานะไม่เมื่อยมั้งเหรอ น่าจะปล่อยไปซะนะ จะได้รวยกันทุกคน <laughs> ใครรวยนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณมีเครื่องรางของขลังอะไรมีวัตถุมงคลอะไร นะครับจะมีบทสวดกี่บท มีกี่อาจารย์นะให้คุณสวดให้หมดเลย จะได้เป็นกำลัง นะครับ สวดหนึ่งจบก็ได้3ก็ได้9ก็ได้ นะครับ มีสมาชิกแฟนคลับของอาจารย์ในหลายท่านนะครับได้บูชาดวง มหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์ไปเนี่ย นะเขาเอาไปสวดนะครับหลายคนที่สวดถึง108จบเลยนะ และเกิดปาฏิหาริย์จริงๆนะครับแต่เขาสวดตอนว่างนะไม่ใช่ว่าสวดตอนทำงานนะสวดตอนว่างถ้าคุณว่างสะดวกช่วงไหนคุณก็นั่นเลยวันหยุดสวดซะเลย ลองทำสวดไปเรื่อยๆๆแหม ขอโทษทีเดียวเขาเนี่ยมีโชคลาภถูกตั้งเป็นแสนเลยนะจะบอกให้ อันนี้ไม่ได้โม้นะเขาบอกมาจริงๆ <laughs> นะถ้าใครสนใจนะครับมหายันเนี่ยพระแม่เจ้าพันธุรัตน์เนี่ยนะครับสำหรับคนที่ทำค้าขาย คุณจะขายอะไรก็แล้วแต่ขายของขายสินค้าขายรถยนต์ขายเพชรขายทอง ขายอาหารต่างๆนะครับถ้าคุณบูชามหายันของ พระแม่เจ้าพันธุรัตน์เนี่ย นะครับดีแน่นอน นะครับแต่จะมีลูกค้าเข้ามาสามารถขายได้ นะใน3วัน7วันอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะครับหรือมหายันของพระแม่โพธิ์ศก นะครับสำหรับคนที่ทำการเพาะปลูกนะสำหรับชาวนาโดยเฉพาะเลย นะครับมีเคล็ดลับ นะก็จะมีบทสวดภาษากำกับไปไว้ให้หมดเลยนะครับยันของอาจารย์เนี่ยจะมีบทสวดกำกับไว้ให้ นะครับแล้วก็พิธีปลุกเสกเนี่ยตามแบบโบราณอันเป็นสิริมงคล นะครับเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองอย่างเต็มที่เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเช่าบูชาอาจารย์ได้ นะครับวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังในช่อง YouTube ของอาจารย์นะ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาวเนี่ยนะครับ ขลังหมดศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะด้วยพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเป็นที่ตั้งเป็นสรณะ นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดี นะสาธุ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวโปรโมทของอาจารย์มาสักหน่อยนะ อันนี้นะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันนะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในแรม1ค่ำ <laughs> นะ ในแรม1ค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย นะครับเพราะฉะนั้นคุณฝันอะไรก็ฝันไปเลย นะฝันว่าคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ขายของได้มีโชคลาภสำเร็จสมหวังแน่นอน นะครับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน จันทร์นะท่านรักมากจะทำให้คุณมีคนที่มีเสน่ห์สระหัวใหม่ในวัน จันทร์นะครับมีลาภตัดผมใหม่ในวันจันทร์มีลาภตัดเล็บวันจันทร์ก็มีโชคลาภด้วย ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ย นะคุณจัดเต็มเลย bubble นะ big bubble เขาเรียกว่าอะไรนะทำผม จำไม่ได้แล้ว นะตัดผมคือเอาให้เต็มที่ไปเลย นะจะตัดสระใดให้เต็มที่ไปเลยนะครับ มาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันเลยนะครับ CMC ประจำในวันนี้ นะครับได้ใบที่ 44 นะขอแสดงความดีใจด้วยนะ <laughs> โชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงที่ มีอุปสรรค นะแต่ก็ยังพอที่จะมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้าบ้างเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพยายามตั้งจิตใจให้มั่นคง นะครับ นะทุกอย่างก็จะประสบผลความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอย ในด้านความคาดหวังของท่านเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆแต่ท่านก็จะสมหวังสมความปรารถนาในที่สุด ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับท่านจะต้องพบเจอกับปัญหาและอุปสรรค นะแต่ท่านก็สามารถผ่านพ้น นะและได้รับความสุขในที่สุดในเรื่องของความรัก ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ท่านสามารถผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะในเรื่องของการค้าขายใดๆก็แล้วแต่จะประสบผลความสำเร็จ สมหวัง นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับ การงานหรือถ้ากำลังหางานอยู่เนี่ยในช่วงนี้อาจจะยากนิดนึง นะแต่คุณจะต้องใช้ความพยายามต่อไปถึงจะประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของคะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี นะครับในดวงชะตานะ โอเคมาพูดถึงดวงตามวันเกิดกันเลย นะ สำหรับ พูดถึงในเรื่องของสีก่อน สีในวันนี้นะครับที่ไม่ดีเลยก็คือสีแดงนะ เพราะฉะนั้นให้เว้นสีแดงเข้าไว้นะครับดีที่สุดนะห้ามใส่ให้เว้นแดงไว้ สีดีประจำมันก็จะมีสีเหลืองสีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุดเลยนะครับในวันนี้ก็คือสี ม่วง นะสีม่วงดีสุด สีที่รองลงมาคือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ โอเค มาดูตามวันเกิดกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคนที่ไม่ดีก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ให้ระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกต่างๆนะครับเพราะดาวประจำตัวคุณเนี่ยเป็นกาลกินีสัญจร1วันเนี่ย มันส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆและความทุกข์ นะปัญหาต่างๆอริศัตรูหรือความ เสียในสิ่งนั้น นะครับการเสียในสิ่งนั้นในดวงชะตา ต่อมาคนที่ดีที่สุดเลยก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ คนเกิดในวันเสาร์ส่งผลให้คุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะคุณเป็นสีประจำวันเนี่ยก็หมายถึง ความสำเร็จโชคลาภการเงินความเป็นมงคลคือได้ในสิ่งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องยิ้มเข้าไว้ จะประสบผลความสำเร็จ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับปาณีตนะในการพูดคุยก็จะเกรงใจคนนะพูดอะไรก็ต่างๆ ก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวัน อังคาร วันนี้คุณระมัดระวังในด้านของสุขภาพโรคพยาธิต่างๆโดยเฉพาะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของด้าน สุขภาพไปด้วยเป็นสำคัญในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเค ต่อสุขภาพเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะการผ่าตัดต่างๆต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนามีคนให้ความเคารพยำเกรงในการพูดคุยการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่า คุณจะมีความรู้ความสามารถมีความมั่นคง นะครับที่ดีเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยรวมถึงมรดก มีโอกาสมีเงินมีทองเข้ามานะ ก็วันนี้ไงชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่าคุณจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามานะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าคุณจะได้รับการสนับสนุน อุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีและความช่วยเหลือ นะครับมีคนให้ความช่วยเหลือเป็นที่พึ่งก็ได้ นะมีโอกาสได้พบมิตรที่ดี นะครับหรือมีความรู้สึกที่ดีในวันนี้ก็ได้ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับถ้าคุณขยันเนี่ยคุณก็จะทำมาค้าขึ้น ประสบผลความสำเร็จนะหรือคุณมีสิ่งอะไรอยู่ในใจอยู่ในตอนนี้ก็ได้ในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลย ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ ดาวพระจันทร์เนี่ยติดพิษครุฑนะหมายถึงภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง นะครับดาวใดที่ติดพิษพวกนี้นะมันก็เป็น ทำให้คุณเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ให้โทษ นะเกิดอันตรายหรือความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆก็ระวังไว้ด้วยระมัดระวังนะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา 10:20 น.เป็นต้นไป ไปจนถึงเวลา 5 โมงเย็นโดยประมาณ 5 โมงเย็นไปแล้วก็ถือว่าเริ่มดีขึ้น และในวันนี้ดาวพระจันทร์ก็จะเพ่น นะครับอยู่ที่ราศีพฤษภ นะตำแหน่งก็เป็นมหาอุดนะครับพระจันทร์เพ็ญนี่ก็ถือว่าให้คุณ นะครับในเรื่องของโอกาสโชคลาภต่างๆก็จะมีเข้ามานะส่งผลในทิศทางที่ดีในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ช่วงเวลา 18:52 น.ก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นในเรื่องงานอาจจะมีแรงกดดันบ้าง นะครับมีแรงกดดันนะถ้ากดดันมากๆหรือถ้าแบบเหนื่อยเดือดนะให้คุณไปปิดแก๊ส <laughs> ในเรื่องการเงินบอกได้เลยมีผลกำไรมีดอกผลเข้ามาที่ดีในดวงชะตา ในด้านของความรักให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดหนึ่ง นะครับในดวงชะตาคือบางครั้งก็อาจจะพูดชืดเฉือน เหน็บแนมนะทำไมคนเราชอบพูดเหน็บแนมเชื่อเฉือนกันซะเหลือเกิน นะมีปากไว้เหน็บเหรอ <laughs> เชื่อเสียอะไรนะ แหมทั้งชีวิตทั้งใน ทั้งดวงชะตาราศีทั้งดวงเมืองก็ชอบเหน็บแนมเชือดเฉือนกัน ก็แปลกดีนะ เห็นไหมแบงค์อะแบงค์ธนบัตรลูกเป็ดอะ ทำไมต้องเป็น10โธ่ ใครๆรู้ใครๆก็รู้ <laughs> เอาเถอะนะขอให้มันจบด้วยดีด้วยเร็ว นะครับทางออกมันมีเสมอ นะแต่ถ้าทางข้างหน้ามันเป็นเหวเป็นทางตันไปไม่ได้ ถ้าไปได้ไปไม่ได้ มันก็ไปไม่ได้ฉันใดฉันนั้น นะครับถ้ามันไปไม่ได้แล้วหาทางออกไม่ได้ก็ต้องออกทางที่เข้ามาคุณก็ไปที่ประตูที่คุณเข้ามานะออกทางนั้นนะดีที่สุด <laughs> โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ นะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงคุณในด้านการงานวันนี้ดาวการงานของคุณนี่ก็ถือว่า แหมดีมากนะ ในเรื่องการงานเนี่ยเจ้าชะตาจะมีอำนาจ ในการบริหารจัดการการงานอย่างเหมาะสมในเรื่องของงาน นะครับแต่ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพวินาศเนี่ยคือมันควบคุมอะไรไม่ได้ นะครับก็ปล่อยให้มันเป็นไป นะอย่าไปคิดมากนะครับควรอยู่เบื้องหลังถึงจะดีไม่ว่าจะเป็นดวง คนหรือดวงเมืองก็แล้วแต่อยู่เบื้องหลังแล้วมันจะดีใช้คนอื่นทำงานแทน นะครับในดวงชะตา ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีวันนี้ นะครับมีเงินมีทองความรักก็ยังพอที่จะคุยกันรู้เรื่อง นะเป็นที่พึ่งกันได้ในดวงชะตาของคุณ นะครับ การเงินวันนี้ก็ถือว่าดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยวันนี้การงานของคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน จะต้องใช้ความอดทนให้มากนะครับแต่วันนี้คุณมีโอกาสที่ดีนะช่วงเย็นนะเพราะพระจันทร์เพ็ญที่ตัวคุณ นะเพ็ญก็อาจจะได้เงินเป็นล้าน10 ล้านก็ได้ขอโชคดีแล้วกันนะ หรือได้รับข่าวดีมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร อะไรก็แล้วแต่นะก็ขอให้สมหวังแล้วกัน ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน แหมคนเป็นภูมิแพ้ความสวยก็อย่างเงี้ยนะ แย่จริงนะแพ้อากาศ <laughs> ชาวราศีเมถุน ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีอยู่ภพมรณะ นะครับคือคุณไม่ต้องกังวลนะถ้าคุณทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก นะครับแต่ในวันนี้มันจะส่งผลในเรื่องของ คุณเก็บทรัพย์ไม่อยู่ คุณสังเกตได้เลยวันนี้จ่ายหูฉีกเลยกระเป๋าฉีกนะฉีกแล้วฉีกอีกนะให้ระวังในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับส่วนในเรื่องของงาน นะมันก็ยังพอที่จะถูๆไถๆไปได้ถ้ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปเลยมันจะดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อไป ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎวันนี้ถือว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม <coughs> นะ มีโชคลาภมีเงินมีทองที่ดี ในเรื่องของการเงินวันนี้นะครับจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไปอยู่จะมีปัญหากับบริวารอีก นะก็เป็นงั้นไป นะครับแต่ดาวพระพฤหัสบดีในวันนี้ก็ถือว่าให้คุณ ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ถึงสิงห์แล้วกินน้ำก่อน น้ำกิน <laughs> ไม่เป็นไรสิงห์รอได้ สบายใจอยู่แล้วนะสิงห์ก็เชื่อง <laughs> ดื้อที่สุด ใน12ราศีนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าส่งผลในทิศทางที่ดีสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะถ้าคุณไม่ได้งี่เง่าอะไรมากมาย นะครับ ในเรื่องการเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก นะคู่ครองคุณเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันเนี่ยวันนี้ดาวประจำตัวถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี ถ้าคุณออกสื่อ นะครับก็จะเป็นที่เกรงขามแต่ให้ระวังในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องการพูดการจานิดหนึ่งในดวงชะตาของคุณในเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับ ในเรื่องของการเงินจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับ ต่อมาชาวราศีตุล ชาวราศีตุลบอกได้เลยคุณจะมีเงินมีทอง นะครับได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเป็นผลดีในดวงชะตา จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น นะครับแหม ขอให้โชคดีนะถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตของต่างประเทศ เป็น อะไรนะ หมื่นล้าน <laughs> โอ้โห ถูกจนลืมเลยนะลืมทางกลับบ้านนะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับชาวราศีพิจิกวันนี้ต้องระวังฟืนไฟให้ดีระวังในเรื่องของงานด้วย นะทำอะไรโดยความไม่ประมาทนิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยแต่ในด้านของการเงินก็ยังพอที่จะมีรายได้เข้ามาบ้าง นะครับวันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุนะไฟดูดไฟช็อตนะครับ อย่าเผลอเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟไม่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูวันนี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้ยถือว่าวันนี้นะคุณจะมีโชคลาภเข้ามานะ มีเงินมีทอง ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรบอกได้เลยวันนี้คุณจะมีเงินมีทองเข้ามาประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่ขอให้คุณอดทนตั้งใจนะอีกไม่นานดวงคุณก็จะดีขึ้นนะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะจ่ายรายจ่ายเยอะๆในวันนี้ <coughs> นะ ส่วนในเรื่องของ การงานนะครับก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นที่ดี วันนี้จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณนะ อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ราศีมีนนะครับวันนี้การเงินก็ถือว่าพอที่จะมีดอกผลกำไรบ้าง การงานก็ถือว่ามั่นคงปึกมีความเป็นปึกแผ่นดี ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีเพียงเท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้ว เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อากาศก็เริ่มหนาวนะ แหมแถวหลังเขาเหลียงซานก็อย่างเงี้ยนะ มณฑลหนางตงเหอเป่ย <laughs> ชึบ อันนี้คนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ฟับใบที่สองนะ ฟับใบที่สาม นะครับ เดี๋ยวให้เวลา10 วินะเริ่ม เจ๊กโง่ซาสี่โหฉิกป่วยเก้าจับครบแล้วนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ ฟ้าบ อัศวินถือดาบ นะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในวันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในด้านการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในเรื่องของการเงินก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับในด้านความรักเนี่ยคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะครับว่าคุณจะ ไปต่อดีหรือจะหยุดแค่นี้ นะอย่างเช่นคุณจะไปเหม่งจ๋ายดีหรือคุณจะไปทางอื่นดีอะไรเงี้ย <laughs> ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟับ9ดาบ แหม รู้สึกว่าคิดมากนะนอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นเครียด นะทั้งปัญหาในเรื่องงาน ปัญหาในเรื่องหนี้สินโอ้โห คนหนี้ท่วมหัวไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะ ในด้านของการงาน ก็ต้องอดทนนะแต่ถ้าคุณทำเกี่ยวข้องกับการขายอะไหล่โรงงานต่างๆก็ถือว่าดีนะครับ การเงิน นะคิดมากคิดเยอะมากเลยใจเย็นๆนะครับส่วนในด้านของความรักก็จะมีปัญหาเลิกลาหย่าร้างกันได้ นะ โอเค คนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ก็10เหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอสังหาริมทรัพย์ในวันนี้คุณสามารถ ขายที่ได้ประสบผลความสำเร็จ การเงินก็มีความมั่นคงนะมีเงินโอนเข้าออก10ล้าน10ล้านสบายๆในวันนี้นะ ในเรื่องของความรักของคุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงาน นะเพราะฉะนั้นจัด โต๊ะจีนเลยนะเลี้ยงข้าวต้มนะครับโอเคนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ